แปลงนาที่ปลูกข้าวใหม่ๆนี้ อยู่ที่บ้านคกเหล่าเหนือ อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย ซึ่งอยู่ไม่ห่างจากแม่น้ำโขงนัก เวลาผ่านไปหลายเดือน ต้นข้าวที่ออกรวงเริ่มแก่ ข้าวเม็ดงามสีเหลืองทองเต็มท้องทุ่ง ปลายฝนต้นหนาวเดือนพฤศจิกายน ถึงฤดูการเก็บเกี่ยวผลผลิต ชาวบ้านที่นี่มาช่วยกันเกี่ยวข้าวในนา โดยที่เจ้าของนาไม่ได้จ้าง อยู่กันแบบพี่แบบน้อง เป็นน้ำใจที่แสดงออกต่อกันเช่นนี้มาตั้งแต่โบราณ
บ่ขาบก้นบ่ล่ะ เด้ง
ท้องทุ่งที่นี่เต็มไปด้วยธรรมชาติที่สวยงาม ผีเสื้อตัวน้อยหาน้ำหวานจากดอกหญ้า
เห็นบ่
ข้าวในนาแปลงนี้เป็นข้าวเหนียวทั้งหมด ทุกคนใช้เคียวเกี่ยวข้าวได้อย่างชำนาญ ลูกผลของเครือเถาวัลย์ดูแปลกตาและสวยงามไปอีกแบบ ข้าวที่เกี่ยวแล้วจะตากแดดไว้ สองถึงสาม วัน และทุกคนก็จะมาช่วยกันขนข้าวที่แห้ง แล้วมากองรวมกันไว้อีกครั้ง เพื่อรอคิวรถสีข้าวมาถึง ใบบอนเกิดตามธรรมชาติตามริมลำธาร ความเขียวของใบเพิ่มบรรยากาศให้รู้สึกร่มรื่นไม่น้อยทีเดียว ก่อนเที่ยงเจ้าของนาได้เตรียมหุงหาอาหารไว้รอทุกคนที่เกี่ยวข้าวอยู่กลางทุ่งนา ส้มตำแซ่บๆเป็นเมนูหลักของชาวบ้านที่นี่ ยิ่งมะละกอใกล้สุกแบบนี้ สับแล้วลงครก รับรองว่าอร่อยแซ่บลืมไม่ลงก็แล้วกัน ถึงเวลากินข้าวเที่ยงกันแล้ว นั่งพักให้หายเหนื่อย คุยกันไป บรรยากาศรอบๆเถียงนา ดูร่มรื่นมาก มีสับลานและบัวออกดอกสีสวยงาม คนในเมืองใหญ่คงไม่ค่อยได้เจอบรรยากาศเช่นนี้เป็นแน่
สิบ่
ทุกคนล้างไม้ล้างมือ รอแม่ครัวฝีมือเด็ดตำส้มตำแซ่บๆ
อ๋อ อืมแล้วก็ไข่แก้วนึง มา ฮะ ไปตำง สิลุง สิก็ดู เอาเลยเด้อ น้องเนี่ยไปให้เลย เออมันเบ๊ไม่แบ่งมันเบ๊ ปากกันแล้ว เลยปักเลยบ่ อืม อืม อืม
ฉีกปลาร้าอร่อยอร่อย
งั้น จำผแดงเด้อ โอ้แซ่บ
ทุกคนกินข้าวแบบมีความสุขมากเลย เป็นวิถีชีวิตของคนชาวบ้านครับ
จิกแบะแบะไป โอ้มันตีนี่กูแบ๊ะแบ๊ะบ่อืม
กดติดตามไว้นะครับ ทีมงานจะนำวิถีชาวบ้านมุมอื่นๆของคนลุ่มน้ำโขงเมืองเลยมาให้ชมอีก เร็วๆนี้